ตะลุยโจทย์ความสัมพันธ์และฟังก์ชันกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ข้อ หก ให้ A เท่ากับเซตของ หนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ถามว่าความสัมพันธ์ใน A ในข้อใดไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ก่อนอื่นขอขยายความคำว่าความสัมพันธ์ใน A ค่ะ ความสัมพันธ์ใน A ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียนของ A คูณ A นั่นเองค่ะ แล้วก็เด็กๆต้องเข้าใจว่าเมื่อไหร่ล่ะถึงจะเป็นฟังก์ชัน และเมื่อไหร่ล่ะจะไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ ครูส้มจะยกตัวอย่างง่ายๆให้เด็กๆฟังว่า ถ้าครูส้มมีความสัมพันธ์ อาร์ หนึ่ง หน้าตาเป็น หนึ่ง คู่อันดับ หนึ่งเก้าเก้า กับคู่อันดับ หนึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ เราจะไม่เรียกว่าเป็นฟังก์ชันค่ะ เพราะโดเมนของเขาคือ หนึ่ง เหมือนกันค่ะ โดเมนซ้ำกันหลังก็ต้องซ้ำกันด้วยนะคะ ซึ่งครูส้มจะให้ทริคง่ายๆว่าการตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันนะคะ คือหน้าซ้ำ หลังต้อง ซ้ำด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหน้าซ้ำเมื่อไหร่เด็กๆต้องไปดูหลังค่ะ ว่าหลังซ้ำกันด้วยหรือไม่ ปรากฏว่าหน้าซ้ำเป็นหนึ่งแต่หลังไม่ซ้ำกันค่ะ หลัง เก้าสิบเก้า กับ หนึ่ง แบบนี้ถือว่าไม่ซ้ำกันนะคะ ดังนั้น อาร์ หนึ่ง จึงไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ แต่ถ้าสมมติครูส้มให้ อาร์ สอง เป็นเซตของคู่อันดับ หนึ่ง กับ เก้าเก้า กับ เก้าเก้า กับ หนึ่ง แบบนี้นะคะ เราจะบอกได้ทันทีเลยว่าเป็นฟังก์ชันค่ะ เพราะโดเมนเขาไม่ซ้ำกัน หรือเรียกง่ายๆว่าหน้าไม่ซ้ำ เป็นฟังก์ชันแน่ๆค่ะ สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันหน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย แต่ถ้าหน้าไม่ซ้ำนะคะ เป็นฟังก์ชันแน่ๆค่ะอ่า คราวนี้เรามาดูความสัมพันธ์ใน A ที่โจทย์บอกมาดีกว่าค่ะ ไปตรวจสอบในข้อแรกนะคะ บอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เท่ากันค่ะ ครูส้มให้ชื่อว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เท่ากัน นั่นก็คือแสดงว่าตัวหน้ากับตัวหลังต้องเท่ากัน นั่นคือ อาร์ หนึ่ง จะต้องเท่ากับเซตของคู่อันดับ หนึ่ง หนึ่ง กับ เก้าเก้า นะคะ ซึ่งแบบนี้เราจะถือว่าเขาเป็นฟังก์ชัน เพราะว่าหน้าเขาไม่ซ้ำกันนะคะ แบบนี้เป็นฟังก์ชันค่ะ ข้อสองค่ะ ไม่เท่ากับ อาร์ สอง ไม่เท่ากับแสดงว่าเป็นการส่งให้สองคนนี้ไม่เท่ากันนะคะ นั่นก็คือหนึ่งไปคู่กับ เก้าสิบเก้า เพราะว่าหนึ่งไม่ได้เท่ากับ เก้าสิบเก้า และตัวต่อไปค่ะก็คือ เก้าสิบเก้า กับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เพราะว่า เก้าสิบเก้า ไม่ได้เท่ากับ หนึ่ง นะคะ พอสังเกตเสร็จแล้วเนี่ยจะพบว่า หนึ่ง เป็นโดเมน เก้าสิบเก้า เป็นโดเมนที่ไม่ซ้ำกันค่ะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นฟังก์ชันนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสามค่ะ หารลงตัว หารลงตัวแปลว่าตัวหน้าต้องหารตัวหลังลงตัว เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ หนึ่ง หาร หนึ่ง ลงตัว หนึ่ง หาร เก้าสิบเก้า ลงตัว และ เก้าสิบเก้า ก็หาร เก้าสิบเก้า ลงตัว เด็กๆจะพบว่าโดเมนของเขามี หนึ่ง ซ้ำกันค่ะ แล้วไปพิจารณาตัวหลัง พบว่าตัวหน้าเป็น หนึ่ง แต่ตัวหลังไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นหน้าซ้ำหลังไม่ซ้ำแบบนี้ เราจะถือว่าก้อนนี้ไม่เป็นฟังก์ชันนะคะ เพราะถ้าจะเป็นฟังก์ชัน หน้าซ้ำหลังต้องซ้ำด้วย แต่ปรากฏว่าก้อนนี้หน้าซ้ำแต่หลังไม่ซ้ำกันนะคะ จึงไม่เป็นฟังก์ชันค่ะ ดังนั้นตอบข้อสามนะคะ แต่ครูส้มจะพาไปดูข้อสี่นิดนึงค่ะ ข้อสี่หรือ อาร์ สี่ ของเราเนี่ยเท่ากับเซตของการหารไม่ลงตัว หารไม่ลงตัวก็เช่น เก้าสิบเก้า หาร หนึ่ง ค่ะ เก้าสิบเก้า หาร หนึ่ง ไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็ไม่มีก้อนอื่นแล้ว ดังนั้นก้อนนี้เป็นฟังก์ชันนะคะ เพราะว่าโดเมนก็มีตัวเดียวไม่ซ้ำกับใครนะคะ ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ไม่เป็นฟังก์ชันก็คือข้อสามนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย